สวัสดีครับผม อาทีซาวด์ แอนด์ไลท์ มหาสารคามนะครับ วันนี้มานะครับ ปิด job นะครับสำหรับอีกหนึ่งแท่นนะครับ หน้าเข้านะครับ4 Channel เนาะนะครับ เดี๋ยว มาลอกดูก่อนนะครับว่าสวยหรือเปล่านะครับ นะครับโดยรวมนะครับเป็น power amp ประกอบนะครับผม เป็น switching นะครับ Class D นะครับ สำหรับหน้าขาว4 Channel ตัวนี้นะครับ กล่องจะมีขนาดความสูงอยู่ที่ 4.2 ลึก 20 นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดหัวใจนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ